ผมว่าเอาเอาสนธิดีกว่าเป็นนายกแล้วก็ปานเทพก็เป็นไง รองนายก นะครับคนที่หนึ่ง อืมดีไหม หรือเอาคนบอกอะไรเอาพานทองแท้ดีกว่าอ้าวเอายังไงเอาสองคนแล้วกันเอานายกมีสองคนเลยก็เอาอ่าสนธิกับพานทองแท้ คนละสามเดือนแล้วกันอ่ารอบริหารประเทศ นะครับเอาอะไรนะครับอืมโอ้โหแหมใจ นะครับเอาทั้งคู่เลยนะ เอ่อนะครับนะครับนะครับเอาสนธิแล้วก็เอาลุงป้อมไหมลุงป้อม แต่ถ้าเอาสนธิผมเลือกลุงป้อมดีกว่านะเพราะว่าลุงป้อมเนี่ยก็ ผมว่าแกน่ารักอ่ะ อืม พี่น้องว่าไงอ่ะ อืมผมก็อยากให้ลุงป้อมเป็นนายกนะ อืม อืม นะครับ นะฮะเอายังไงดีนะฮะ นะครับเอาไงลุงป้อมดีกว่า นะพอแล้วพอแล้วลุงนะอืมนะครับลุงป้อมเนี่ยแกเป็นนะแกก็ ไม่รู้ไม่รู้มาถามอะไรไม่รู้อืม ประชาชนจะอดตายกันหมดแล้วอาจารย์ก็บอกนายกแพทองธารนี่ประชาชนจะตายกันหมดแล้ว แพทองธารเดี๋ยวนี้มาถามอะไรก็เดินหนีนักข่าวเลยถามว่าเนี่ยแม่น้ำกกมีสารพิษทำไงดีเดินหนีครับ นะครับไม่สนใจประประชาชนเลย นะครับ นะครับเชียร์ลุงป้อมเนี่ยใครๆก็อยากให้ลุงป้อมเป็นนายกแล้วก็ ให้สนธิด้วยไหมล่ะสนธิชูวิทย์ได้แหละอ๋อนะครับ นะครับอย่าตามกระแสอ๋อ นะครับนะครับอืม นะครับเอาสามีอุ๊งอิ๊งได้ไหมอืม หรือจะเอาพรรคประชาชนนะครับ นะฮะนะครับแล้วแล้วแต่เราจะเลือกกันนะนะครับ ผมดูแทบทุกคลิป นะครับป๋าหนุ่ยนะครับแกพูดภาษาเขมรเก่งปรังปรังปเรงปรองปงปังปังปังนะครับ นะครับเอาพี่เต้เป็นนายกได้ไหมนะนะครับวันนี้วัน วันหยุดนะครับเย็นๆก็สบายๆไม่ต้องเป็นสาระมาก ใครอยากจะได้สาระก็ ต้องไปก่อนเอาลีน่าจังเลยโอ้ โอ้โห ลีน่าจังนี่น่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรโฆษกรัฐบาลดีไหม โอ้โหถ้าแม่งได้ชุดนี้มานะประเทศชาติเราเจริญเลยนะพอพอพอมาเป็นนายกปุ๊บก็ เจ้าภาพจงเจริญเจ้าภาพจงเจริญนะครับสบายๆนะครับยามเย็นนะครับ ถ้าใครอยากได้สาระก็เอาไปเอาหมอปลาด้วยละเพื่อนผมนะ หมอปลาโอ้โหแม่งนะเอาหมอปลาด้วยนะ นะครับอาจารย์เป็นนายกผมไม่ถนัดอะ ลูกเจ๊แดงลูกเจ๊แดงนี่เขาวางตัวแล้ว นะครับผู้ชายที่เป็นอาจารย์มหิดลด็อกเตอร์ไอ้ด้านคลื่นสมองอะไรคนเนี้ย แหล่งข่าวที่ผมได้มาก็คือหลังจากแพทองธารเสร็จแล้วเนี่ยดูท่าทางจะเละเทะชิบหายแล้วไปไม่ไหวแล้วก็คือลูกเจ๊แดงเนี่ย คนนี้แหละ นะครับก็คืออาจจะเป็นนายกคนต่อไปเพราะว่าพรรคเพื่อไทยมันของชินวัตรเขาเป็นเจ้าของพรรคเพราะฉะนั้นเขาอยากจะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีอะไรมันก็แล้วแต่เขาอะ ประชาชนเลือกไปเขาไม่ได้สนใจเขาจะเอาพวกญาติพี่น้องนะลูกเขยลูกสะใภ้ญาติอะไรต่างๆวงศาคณาญาติ สบายนะครับให้พี่เดเป็นนายกโอ้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเดี๋ยวแม่งสนธิก็มาขับไล่กูอะครับนะพอสักพักแม่ก็เดี๋ยวชวนทหารมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะเห็นมันบอกไม่ขัดข้องแล้วไงอ่ะอืมทหารก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสนธิแม่งชอบพูดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย อ่านะครับอืม ถามว่าพี่เดมีคนมาชวนเล่นการเมืองมี นะครับแต่ผมไม่ได้สนใจนะครับ นะครับไม่ได้สนใจเล่นการเมืองนะฮะผมชอบแบบนี้ดีนะ นั่งจัดรายการวิพากษ์วิจารณ์ให้ความรู้เป็นปากเสียงประชาชนดีกว่าดีกว่าไหมครับพี่น้องครับทำความรู้จักพลเอกเฉลิมพล อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ นะครับพลเอกเฉลิมพลนะเป็นทหารนะอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดครม.นายกคนอิงคนที่สองก็ดูแล้วมาแล้วก็เอาเอาตัวให้รอดนะอย่าให้ประเทศไทยเสียดินแดงนะท่านนายพล อืม นะคะแนนนิยมแพทองธารตกนะครับ นะครับคะแนนนิยมบ๊วยเลย นะครับนะเท้งเนี่ยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แพทองธารเหลือเท่าไหร่ฮะ นะครับเท่าไหร่เนี่ยเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหตอนนี้ใครๆก็อยากให้เท้งเป็นนายกนะ นะครับเท้งก็อยู่พรรคส้มคะแนนนิยมมันสุดๆเลยตะกี้ผมคุยกับพรรคการเมืองใหญ่นะพรรคพวกกันเขาบอกว่า ตอนนี้เขามีการทำสำรวจเนี่ยเขาบอกถ้าเลือกตั้งวันนี้ นะสมมติมีการเลือกตั้งวันนี้พรรคส้มเนี่ยจะได้ประมาณสักสองร้อยยี่สิบ นะครับได้สองร้อยยี่สิบนะฮะภูมิใจไทยก็ได้สักแปดสิบแต่เพื่อไทยคงได้ไม่เท่าไหร่ไม่กี่คะแนนนะ และพรรคทางภาคใต้เนี่ยก็ต่ำสิบฮะ พรรคที่เป็นเจ้าพ่อทางใต้เนี่ยต่ำสิบ นะครับก็คือพูดง่ายก็แนวโน้มก็พรรคส้มนี่แหละ สองร้อยยี่สิบภูมิใจไทยสักแปดสิบ นะฮะสมัยหน้าก็ ส้มกับน้ำเงินอาจจะรวมก็ได้ก็สามร้อยกว่าเสียงแล้ว ก็เป็นรัฐบาลสบายๆอันนี้ก็อันนี้คือ <coughs> อันนี้เป็นลักษณะการทำโพลในทางลับที่ผมได้มาวันนี้ นะครับอืม ก็เล่าให้ฟัง นะครับแต่จริงๆอยากให้ส้มได้สักสองร้อยห้าสิบห้าอะไรเงี้ย มันจะได้เป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวในการบริหารประเทศแล้วก็เอาพรรคอื่นมาแซมๆนิดหน่อยถ้าเกินนะ ถ้าเกินสองร้อยห้าสิบไปแล้วเนี่ยสองร้อยหกสิบนะสมมตินะพรรคส้มนะ ก็เป็นรัฐบาลพรรคเดียวแต่ว่าก็เอาพวกพรรคอื่นเข้ามาแซมๆหน่อย นะครับนะรวมกับน้ำเงินจะดีหรือก็ไม่ละครับ ก็ก็ก็หมายถึงว่าเราพูดให้ฟังดีไม่ดีก็พี่น้องก็ตัดสินใจ นะครับ ปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชาชนคะแนนประชาชนสูงมากครับ วัดกันที่สสเขตครับนะครับเอาว่ากันไปนะฮะ นะ <coughs> ไม่เอาส้มค่ะไม่เป็นไรครับจะกินอะไรล่ะครับอืมนะครับมังคุดหรือไง อยากให้ส้มเป็นรัฐบาลลองดูครับภาคใต้ไม่ไม่ได้หรอกครับพรรคส้มเอาไม่เป็นไรครับ เป็นการอ่าส้มอาจจะได้สามร้อยก็ใช่เป็นไปได้นะ สามร้อยนี่ก็สบายก็ไม่ต้องเอาพรรคอื่นแล้วจบเลย อืม นะครับส้มเนี่ยก็แรงนะครับนะ นะครับนะทาง แอปฟ้าก็แสดงความคิดเห็นบ้างนะดูอย่างเดียวเลยแอปฟ้าเนี่ย นะครับทางแอปแดงนี่เขาก็แสดงความคิดเห็นเยอะส่วนทางตอตอนี่โอ้โหโคตรแสดงเลย อ๋อเพื่อไทยสามร้อยห้าสิบโอ้โหไม่มีทางนะครับเพื่อไทยคะแนนแม่งตกต่ำลงทุกวัน นะครับวันนี้ดูข่าวครับคนเพื่อไทยบอกโอ้ย ดูโพลแล้วไม่ตกใจ เพื่อไทยมีเวลาอีกสองปีสามารถทำคะแนนตีตื้นได้ จะอยู่อยู่ให้ได้ถึงสามเดือนก่อนฮะ นะครับอย่าไปคิดถึงสองปีเลยผมไม่รู้ว่าสามเดือนเนี่ยเพื่อไทยจะอยู่ได้หรือเปล่า นะครับนะนะฮะ อืมจะอยู่ถึงสามเดือนไหม นะครับนะนะฮะอืมเราว่ากันไปนะ เมื่อวานนี้ตำรวจเขาบอกว่ามีผู้มีคนมาชุมนุมประมาณสองสามหมื่นนะแต่ฝ่ายพวก ชุมนุมบอกมีแสนกว่า นะครับนะนะครับทำไมตัวเลขมันต่างกันผมแหล่งข่าวตำรวจบอกก็ประมาณสักสองหมื่นอะไรประมาณนี้ นะเขามีการคำนวณโดยใช้โดรน นะครับโดรนเนี่ยเขาจะดูจากพื้นที่แล้วก็นะครับแล้วก็เขามีวิธีการคำนวณเพราะฉะนั้นข้อมูลตำรวจแม่งน่าเชื่อถือแต่ข้อมูลผู้ชุมนุมเนี่ยผมว่าไม่น่าเชื่อถือแล้ว นะครับมันอะไรมันจะเป็นแสนได้ไงแถวนั้นจะไปนั่งได้ไงเป็นแสน นะครับนะนะครับนะนะครับเข้าใจนะ อืมนะครับ อ่า อะไรคู่หายตัวไปเป็นสิบปีแล้วไร้ตัวตนอะไรเนี่ยนะ นะครับว่าอะไรนะตอนนี้พรรคไหนทำเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นครับอืมอ่า นะครับอืมเอาว่ากันไปนะครับมีอะไรถามมานะ เออยินดีมหาดไทยให้สัญชาติคนไร้สัญชาติกว่าสี่แสนคนอ๋อก็ก็เป็นเรื่องดีนะ เพื่อไทยยินดีกระทรวงมหาดไทยประกาศคนไร้สัญชาติได้สัญชาติสี่แสนคนถือเป็นการให้สัญชาติ เยอะนะครับเยอะนะสี่แสนคนนะอืม สิบตำรวจเอกถูกคนขายบุหรี่ไฟฟ้ายิงเจ็บสาหัสหลังวางแผนล่อซื้อพร้อมเจ้าหน้าที่รวมหกนาย อืมนะครับอันนี้ที่ไหนเนี่ย นะครับสองที่สภ.ปากคลองรังสิตหก เอ่อรังสิตหกนายล่อซื้อบุหรี่ไฟฟ้าหน้าร้านสะดวกซื้อในจังหวัดปทุมถูกคนขายไหวตัว ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ็บสาหัสส่วนอาสาตำรวจโดนยิงลูกอัณฑะโอ้โห แสดงว่าพวกไอ้บุหรี่เถื่อนนี่แม่งไม่ธรรมดามีอาวุธปืนมีอะไรด้วยนะ นะครับก็นะครับเนี่ยตำรวจก็เดือดร้อนนะครับเนี่ยอืมอืมอะไรของมันนะเนี่ยบุหรี่เถื่อนนี่มันเหิมเกิมนะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะพวกนี้นะ อืม นะครับว่ากันไปนะฮะ เออหนักหนานะอืม อืม นะครับเท้งทำนายแพทองธารจะโดนพรรคร่วมรัฐบาลส่งคำขู่ตลอดหลังจากนี้ นะครับนะก็ดีที่สุดนะแพทองธารก็ยุบสภาจบแล้วแพทองธารบอกตอนนี้ยุบไม่ได้ยุบแล้วแพ้ นะครับยุบไม่ได้นะครับ